เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล หรือ DGA ได้จัดงานมอบรางวัลรัฐบาลดิจิทัลประจำปี 2568 ณ ทำเนียบรัฐบาล เพื่อประกาศเกียรติคุณหน่วยงานภาครัฐต้นแบบรวม 26 รางวัล โดยได้รับเกียรติจากนายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี ซึ่งได้แสดงความยินดีและเน้นย้ำว่า ความสำเร็จของหน่วยงานที่ได้รับรางวัล ถือเป็นการวางรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็น Smart Country ที่บริหารประเทศด้วยข้อมูล และเป็นการเตรียมความพร้อมของระบบราชการไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานสากล เพื่อบรรลุเป้าหมายการเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาต่อไป
ก็งานในวันนี้จัดขึ้นโดย DGA นะครับที่เปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาประกวดกันในการยกระดับหน่วยงานของตัวเองให้เข้าสู่นโยบายหลักก็คือการเดินหน้าสู่รัฐบาลดิจิทัลให้ได้ ซึ่งก็มีหลายหน่วยงานนะครับที่ได้รับรางวัล แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นจากปีที่แล้วนะครับก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากจะเห็นรัฐบาลเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลแบบ 100% ซึ่ง จริงๆเฉพาะแนวนโยบายจาก รัฐบาลอย่างเดียวคงไม่เพียงพอ ก็คงจะต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดด้วยนะครับถ้าอยากจะเห็นความตระหนักรู้ถึงหน่วยงานภาครัฐในการขับเคลื่อน สู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลว่าสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็สามารถทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงหน่วยงานของรัฐเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นคิดว่ารางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานนะครับแล้วก็ในปีถัดไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหน่วยงานอื่นได้มีความตื่นตัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวเข้าสู่รัฐบาลดิจิทัลเพื่อบริการประชาชนมากยิ่งขึ้นนะ
เกณฑ์การมอบรางวัลก็จะมาจากในแต่ละปีในทุกๆปีเราจะมีการสำรวจระดับความพร้อมรัฐบาลดิจิทัลของหน่วยงานระดับกรมนะคะระดับจังหวัดเพื่อดูว่าในแต่ละมิติซึ่งก็จะแบ่งเป็น7มิติว่าแต่ละมิติหน่วยงานมีความพร้อมในการ transform เป็นรัฐบาลดิจิทัลได้มากน้อยแค่ไหนหน่วยงานที่มีความพร้อมในอันดับต้นๆก็จะได้รับรางวัลไปนอกจากนั้นเรายังมีรางวัลเป็นกำลังใจให้สำหรับหน่วยงานที่ปีที่แล้วอาจจะคะแนนไม่เยอะความพร้อมไม่มากแต่ปีนี้มีการเรียกว่ามีการพัฒนาไปในทางที่ ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดก็จะได้รับรางวัลเช่นเดียวกันค่ะปีนี้ก็ยังคงเน้นหน่วยงานที่เป็นระดับกรมนะคะหรือเทียบเท่าระดับจังหวัดนะคะเช่นเดียวกันเพราะปีนี้จะเห็นว่าจำนวนรางวัลที่เป็นปีกย่อยจะไม่เยอะเราอยากให้เห็นว่าหน่วยงานที่จะได้รางวัลได้ต้องสามารถทำได้ตามเงื่อนไขต่างๆและอย่างครบถ้วนจริงๆค่ะ การตอบรับดีมากค่ะ เพราะเราสำรวจไปสมมติว่าสำรวจไปส่งแบบสำรวจไป 100% มีหน่วยงานตอบกลับมา 98% กว่าๆเกือบ 99% ก็น่าจะเป็น หนึ่งการสำรวจที่มีเสียงตอบรับกลับมาเยอะมากที่สุด สิ่งที่หน่วยงานจะได้ก็คือเนื่องจากแต่ละเกณฑ์ที่เราสำรวจเนี่ยหน่วยงานจะต้องเช็คเลยว่าปัจจุบันสถานะการดำเนินการในเรื่องนั้นเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าในแต่ละเรื่องความพร้อมของตัวเองมีมากน้อยแค่ไหน ส่วนไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ แล้วเราก็จะมีข้อแนะนำสำหรับส่วนที่ต้องปรับปรุงให้กับทุกๆหน่วยงานที่ตอบแบบสำรวจมาด้วย เพราะฉะนั้นหน่วยงานก็จะเอาสิ่งที่ต้องปรับปรุงเนี่ยไปวางแผนในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลขององค์กรตัวเองได้เลยอย่างตรงจุดค่ะ
หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางจะกลับจากกัวลาลัมเปอร์ ก็ผมคิดว่าถือว่าเป็น นโยบายอีกนโยบายหนึ่งที่สำคัญของรัฐไทยนะครับ เดิมทีเป้าหมายการเข้าสู่สมาชิก OECD ของประเทศเนี่ยเราตั้งวางเอาไว้ที่ 5 ปีจากนี้ไปจะเข้าสู่ OECD ให้ได้ แต่ว่าหลังจากที่ท่านนายกกลับจากกัวลาลัมเปอร์ ท่านได้เร่งรัดทุกหน่วยงาน โดยการเร่งรัดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าเราสามารถที่จะขยับจาก 5 ปีให้ลดเวลาลงเหลือแค่ 3 ปี เพื่อที่จะให้เดินหน้าสู่การเป็นประเทศสมาชิก OECD ให้ได้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนนโยบาย หลักก็คือรัฐบาลดิจิทัลให้ได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งในการที่จะกระตุ้นให้ทุกหน่วยงานภาครัฐเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็ให้ มาตื่นตัว แล้วก็มีส่วนร่วมกับการปรับตัวของหน่วยงานของตัวเอง ทั้งยกระดับการคุณภาพของหน่วยงานตัวเอง แล้วก็ยกระดับการให้บริการประชาชนด้วย
เมตานิวครบสดทุกข่าว